อะไรครับเราแก่ครับ
มาดูรถที่บิ๊กซีสาขานครพนมนะครับ
รถอะไรรุ่นรุ่นนี้เป็นรถอย่างนอกครับเนี่ยโอเค
วีโก้แชมป์
โอ้วีโก้แชมป์เนาะโอ้ โอ้มีสติ๊กเกอร์วัยรุ่นสร้างตัวด้วย
ของ ของรถก็สวย รถก็สวย
<laughs> นะครับผมนี่ ครับผมสีเดิมๆเลยอันนี้สีเดิมมากนะครับผมนะ นะโอเคทำแกกำลังดูรถนะครับผมนะ ใครกำลังอยากได้วีโก้แชมป์ตัวอ่าตัวนี้นะ ต้องจัดเลยนะผมนะนี่เดี๋ยวดูรถหน่อย นี่นะมันเป็นตัวต่ำนะผมนะนี่ ดูดูฝากระโปรงหน่อยเร็ว โอ้ ไปดูสภาพเครื่องเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ย
รถสวยรถเดิมเดิม
เนี่ยสติ๊กเกอร์ R เห็นไหมสติ๊กเกอร์ L มีครบเลยคันนี้เดิมมาก ครับ
อ๋อ
เนี่ยรอยน็อตไม่มี รอยกระโฉกหรือว่ารอยขยับเลยนะครับผมนะรถคันนี้สภาพเดิมมาก นะครับผมนะ
อ๋อวันนี้เจ้าของรถมีคู่มือด้วย
นะครับผม
รถมือเดียวนะครับเนี่ย
มือเดียวมือเดียวพอ
มือเดียวมือเดียวเลยมือเดียวป้ายแดง <laughs> โอเครถสวยมากเลย
โอ้ได้ยางรีโวเลยครับล้อแม็กรีโวเทที่เอาดูภายในนะเพราะดูภายในนะ
เห็นไหม แสนหก
โอเคไม่แสนหกนะครับผมนะเอาให้ดูสภาพรถภายในสักหน่อย
เห็นไหม
โอ้โหสภาพดูดีมากเลยนะครับผมนะโอ้มีลงยันด้วยนะครับผมนะ <laughs> ครับผม เปิดแคปไปด้วยครับผมดูตัวนี้เอา เดี๋ยวเราไปดู หน้าเครื่องกันนะผมนะสตาร์ทเครื่องแล้ว ดูสิว่าน้ำมันเครื่องนะครับว่ามีควันขาวหรือเปล่านะผมนะ โอเคเล่านะก็อยู่สภาพดีพร้อมใช้งานเลยนะผมนะ ต่อไปก็ล้างทำความสะอาดห้องเครื่องแล้วก็จอดขายเลยได้เลยนะครับผมนะคันนี้ทำความสะอาดล้างรถแล้วก็จอดขายได้เลยนะผมนะ คันนี้เจ้าของ เอาไหมโอเคครับเอาเพราะ
ตกลงเอา
เอาไหมครับ เอาไหมครับเนี่ย
ของเรารถสวย
รถสวยเลยใช่ไหมครับตกลงเอาใช่ไหมครับคันนี้เอา
อ่า เซ็นสัญญาเลย
อืมตกลงเอานะครับผมวีโก้แชมป์ตัวนี้นะ ใครอยากได้เดี๋ยวผมทำความสะอาดภายในภายในล้างห้องเครื่องนะครับผมนะ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้คุณผู้ชมดูอีกทีหนึ่งนะครับผมนะรถคันนี้
ขายเลย
ผมขายเลยนะผมนะคันนี้ เพียงแค่ล้างรถเนาะ ล้างรถก็จบแล้วนะผมนะล้างรถทำความสะอาดภายในแล้วก็ อ่า ล้างห้องเครื่องก็จอดขายเลยให้ดูสภาพภายในนิดหนึ่งแล้วกันคุณผู้ชมยังไม่ดูเต็มๆเลย นี่ สภาพภายในนะ ดูดีดูดีคันนี้เจ้าของเขาดูแลรักษารถอยู่นะ อ่าโอเคโอเคนะผมนะ คันนี้ตัดสินใจซื้อเรียบร้อยนะครับผมนะ เอานะเท่าแก่ตัดสินใจซื้อเรียบร้อย การขับขี่นะผมนะว่าวีโก้ใครจะเราซื้อมานี่เป็นยังไงบ้าง ไปเลยนะเพราะ
โอเคฝนตกพอดีเลยนี่ทดสอบเลยเนี่ย
โอ้พายุพายุนา
ช่วงล่างดี
พายุนาอูรูเข้าโนรู
<laughs> พอดีโนรู
อ้าวกำลังเรากำลังจะไปซื้อรถคันที่สองกันนะผมนะ เนี่ยอยู่ที่ข้างหน้านี่เองนะผมนะโตโยต้าเจริญศรีนะครับผมนะโอ้ฝนตกพายุเข้ารุนแรงมากเลยนะผมนะตอนนี้ ผมนั่งดูแบบผมไม่ได้ขับนะผมก็ยังรู้สึกแบบช่วงล่างเขาดีมากเลยคันนี้นะเดี๋ยวผมตอนรีวิวเต็มนะเดี๋ยวผมจะพาไปทดสอบขับดูว่าเป็นยังไงนะครับผมนะ
เราไปดูคัน
พาไปดูอีกคันหนึ่งนะครับผมนะนี่ เราจะไปดูกันว่ารถข้างในเนี่ยเป็นรถยี่ห้ออะไรนะครับผมนะ อืม อืมนะผมนะไปดูกันนะครับผมนะว่ารถคันที่เราจะไปดูเป็นรถไง ที่ศูนย์โตโยต้าเจริญศรีนะครับผมนะนี่
รถตี
รถตีทืนรถใหม่นะครับผมนะรถใหม่เนาะ
รถใหม่
โอ้รีโว โอ้เจอแล้วเจอแล้วตรงนู้นนี่ ทุกคนรีโวแดงเท่มากเลยทุกคนโอ้ตัวยังกันนี่พอ
รีโว
โอ้ จี อาร์ Sport นี่โอ้เท่เนี่ย เท่มากเลย อันนี้ใช่ไหมครับรถที่เราแก่จะมาเอาคันในวันนี้นี่ ไม่หรอกเพราะ
อันนี้เหรอ
อันนี้เนาะเป็นรีโวนะผมนะนี่ ให้ดูกันเต็มๆเลยนะผมนะเป็นรีโวตัวต่ำเป็นตัว G นะผมนะ เท่ๆเลยคันนี้ สีดำด้วย ดูดันมากคันนี้นะครับผมนะ ใครกำลังมองหารีโวตัวต่ำอยู่นะครับผมนะต้องจัดเลย เนี่ยไอ้รถบ้านด้วยนะออกอยู่ที่นี่แหละโตโยต้าเจริญศรีนี่แหละ
ประเภทรถใหม่ป้ายแดง
นะครับผม มาเถอะเอารถใหม่ป้ายแดงแม่หรอเหรอ
แน่น
โอเคโอเค เอาดูครับภายในแบบ คีนนะแบบไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้มั้งเนี่ยตัวใคร <laughs> ดูนะครับทุกคนเนี่ยน็อตไม่มีรอยขยับเลยน็อตรถสภาพเดิมเลยนะผมนะ
ยางมันเปลี่ยนเลยยาง
เป็นไงเพราะ
ยางใหม่ด้วย โอ้ยางใหม่
เป็นไงนะเพราะเครื่องยนต์เนี่ย
โอ้สุดยอด
ครับเอาฟังเสียงสตาร์ทเครื่องยนต์นะเพราะ ฟังเสียงสตาร์ทเครื่องยนต์นะผมนะเป็นยังไง รถสภาพแบบใหม่มากเลยนะครับผมนะเหมือนออกจากป้ายแดงเลย นะแบบสภาพแบบใหม่ มีเกจวัดนะ เนี่ยใช่ไหมเกจวัดไม่มีควันขาวเลยนะผมนะก็ดูสภาพดีสภาพแน่นนะครับผมนะเอา เดี๋ยวพาไปดูภายในกันนิดหน่อยแล้วกันนะ โอ้โหภายในเขาเนี่ยดูดีมากเลย ที่จะไซส์นะผมเนาะ คันนี้เนาะ
สวยเลย
เนาะไม่เลยเนี่ย
แสน แสน
โอ้รถแบบสภาพมันต้องเข้าสู่ตลอดเลยดูดิ
วิ่ง รถวิ่งไปทำงานเข้าศูนย์ตลอด นี่ เช็คศูนย์ตลอดระยะทางเลยหนึ่ง
โอ
แสนกิ้โล เข้าศูนย์ตลอด
โอ้แต่จะไซส์เนาะเพราะ
รถวิ่งทำงาน
เปิดแคบไปด้วยนะตัวนี้ ให้ดูสภาพภายในอ้าว เราจะมาดูกันนะครับผมว่าเถ้าแก่จะเอาหรือไม่เอานะครับผมนะเอาวันนี้ซื้อรถสองคันเลยเหรอครับวันนี้
มีสองคันรวด
โอ้อีกคันหนึ่งเป็นรีโวใช่ไหมครับเถ้าแก่
รีโวปี สองพันสิบเจ็ด
โอ้รถสภาพ
ตัวนี้สวยเลย
สวยๆเลยนะผมนะ
ครับ เดิมทั้งคัน เอ่อ
โอ้ที่ผมถ่ายไป
แล้วก็ตัวนี้ เป็นวีโก้แชมป์ ปีสองพันสิบสอง
โอ้ นะผมนะ
สวยกิฟเดิม
อ่าครับผมนะ
รถสวยๆเลยตัวนี้
ถ้าชอบคลิปพากันไปซื้อรถมือสองนะผมนะ สามารถกดติดตามช่อง YouTube นายหมูกี้รีวิวด้วยนะครับผมนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอรบขอขับรถกลับบ้านก่อนนะครับทั้งสองคันเลยนะผมนะครับขอบคุณครับผม
พร้อมขายเลย
ครับ